โปรแกรม Scratch นะคะ เป็นเครื่องมือหนึ่งที่นำมาฝึกเขียนโปรแกรมนะคะ ซึ่งเราจะมีการออกแบบอัลกอริทึมนะคะ แล้วนำบล็อกคำสั่งที่เกี่ยวข้องมาวางเพื่อให้โปรแกรมทำงานนะคะ ซึ่งการใช้งานโปรแกรม Scratch นะคะ ก็จะมีอยู่ สอง วิธีนะคะ ก็คือดาวน์โหลดโปรแกรมมาติดตั้งไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเรานะคะ และอีกวิธีหนึ่งคือเปิดใช้โปรแกรม Scratch ซึ่งทำได้โดยเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะคะ แล้วไปที่เว็บไซต์ scratch dot mit dot edu ค่ะ ส่วนประกอบของโปรแกรม Scratch นะคะ หนึ่ง แถบเครื่องมือ toolbar นะคะ ก็จะมีปุ่มเปลี่ยนภาษานะคะ มีแฟ้มที่เอาไว้เปิดงานเอาไว้บันทึกนะคะ แล้วก็มีแก้ไข อ่า สองนะคะ เป็นเครื่องมือเวที สาม ข้อมูลของเวทีหรือตัวละครที่ถูกเลือกนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ อ่า สี่นะคะ เป็นกลุ่มบล็อก ห้านะคะ ก็จะเป็นบล็อกในกลุ่มที่เลือกนะคะ หก คือพื้นที่เขียนสคริปต์ ก็คือจะลากบล็อกนะคะ มาเขียนในพื้นที่สคริปต์นะคะ เจ็ดนะคะ จะเป็นเวที และแปดเป็นรายการตัวละครหรือเวทีที่ใช้ในโปรเจกต์ปัจจุบันนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นตัวละครแมวนั่นเองค่ะ Sensing นะคะ คือการรับรู้นะคะ เช่น สัมผัสกับขอบ คลิกมา ค่ะ เรามาดูกลุ่มบล็อกคำสั่งกับความหมาย กิจกรรมที่ สองจุดสาม นะคะ เขียนโปรแกรมควบคุมการเคลื่อนที่ของตัวละคร นักเรียนเขียนโปรแกรมควบคุมให้ตัวละครเคลื่อนที่โดยเมื่อกดลูกศรที่แป้นพิมพ์ชี้ไปทางซ้ายนะคะ แมวก็จะเคลื่อนที่ไปทางซ้าย เมื่อกดลูกศรชี้ไปทางขวา แมวก็จะเคลื่อนที่ไปทางขวานะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเราจะเขียนยังไงนะคะ ให้ได้ตามที่เขาบอกมานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเขียนกันเลยนะคะ อ่า วิธีแรกนะคะ ให้เราเลือกกลุ่มคำสั่งสคริปต์นะคะ แล้วเลือกคำสั่งเหตุการณ์นะคะ ตรงนี้ ค่ะ จากนั้นนะคะ เลือกบล็อกคำสั่งสคริปต์ แล้วเลือกคำสั่ง เมื่อกดปุ่มนะคะ เลือกคำสั่งเมื่อกดปุ่มตรงนี้นะคะ อ่า แล้วลากมาวางบนพื้นที่เขียนสคริปต์นะคะ ทีนี้ให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ เป็นเลือกคีย์ลูกศรชี้ทางซ้ายนะคะ ตรงนี้ให้เลือกลูกศรชี้ทางซ้ายนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะกำหนดให้เคลื่อนที่ไปทางซ้ายนะคะ โดยกำหนดค่าเป็นลบหนึ่งร้อยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเขียนคำสั่งให้ลูกศรนะคะ เมื่อแบบเมื่อเรากดลูกศรไปทางขวาเนี่ย ตัวละครก็จะเคลื่อนที่ไปทางขวานะคะ ซึ่งจะเขียนได้ดังนี้นะคะ ก็คือนำบล็อกคำสั่ง เหตุการณ์นะคะ แล้วก็เลือกบล็อกเมื่อกดปุ่มเหมือนเดิมนะคะ อ่า แล้วก็ให้เราเลือกที่ ลูกศรชี้ขวานะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ บล็อกต่อไปเนี่ยก็จะให้ตัวละครเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ แล้วก็จะไปกลุ่มคำสั่งเคลื่อนไหวนะคะ แล้วลากบล็อกคำสั่งเคลื่อนที่นะคะ อ่า ทีนี้เราก็จะ กำหนดให้ตัวละครนะคะ เคลื่อนที่ไป ทางขวานะคะ ซึ่งจะใช้ค่าเป็น หนึ่งร้อยค่ะ อ่า ทีนี้เราลองมาเล่นดูนะคะ ก็ให้เรากดที่ธงสีเขียว อ่า คราวนี้ครูจะกดลูกศรชี้ทางซ้ายนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ตัวละครก็จะ เคลื่อนที่ไปทางซ้าย แล้วครูก็จะกดลูกศรไปทางขวานะคะ อ่า ตัวละครก็จะเคลื่อนที่ไปทางขวานะคะ